ไปนะเห็นนะไปดูการเห็นี่วยที่ไปไปตรงๆไปไปไม่สไม่สนเื่องจะตันะ9 9ผู้1ล้วบเมียบอย่างงี้ย

Ô chị, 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 chị,